สาม
ครับทุกท่านครับนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงที่เราสามารถดูได้อย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็อาจจะให้คุณแม่จำปีหนูปี
โน
จ้ะ
เนาะให้เพื่อนได้สื่อสารเป็นภาษาบ้านเฮาก็ได้
จ้ะจ้ะ
เนาะแล้วก็ผู้ใดอยากฟังเป็นภาษากลางก็โทรมาคุยนำเฮาอีกทีนึงเนาะ
จ้ะ
เอาเป็นว่าตั้งแต่เฮาเฮ็ดมานี่เฮาบ่ได้คุ้มหญ้ามันก็เลยอาจจะมองเห็นหญ้าแหน่จักหน่อย
ค่ะ
เนาะแล้วเขามองนี่เป็นเขาหน้าปลัง
ค่ะ
แม่หนูปีหนูแม่เห็นอีหยังที่มันแตกต่างจากที่เฮาเคยเห็นแล้วบ่ได้ใส่มาแน่
ก็แตกต่างที่ว่าเราใช้ยานี่แหละค่ะ
ครับ
แต่กี้เราก็บ่ได้ใช้ยาก็ใช้ปุ๋ย อันเคมีปุ๋ยหยังอยู่นำร้านล่ะค่ะ
ตามปกติที่เฮา
ปีนี้ก็ มีหลานเพิ่นไปเข้าสมาชิกอันนี้แล้วก็เลยมาใช้อันนี้ก็
ครับ
จั่งว่าก็เห็นดีนำ
เห็นข้อแตกต่างเนาะ
จ้ะเห็นข้อแตกต่างค่ะ
อันนึงที่เฮาเห็นก็คือเขามันก็งามแต่บ่งามโพดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เป็นจังซั่นบ่แม่ว่า
ค่ะ
แล้วก็ห่วงที่ได้เป็นห่วงที่เป็นทรงสีดกๆโรคภัยไข้เจ็บแต่กี้มันเคยงามแบบนี้บ่แม่
ค่ะ บ่ค่ะบ่เป็นจั่งซี้
บ่เป็นจังซี่เลย
ค่ะ
นะครับอันนี้นี่คือความแตกต่างครับท่านผู้ชมทุกท่านครับนะครับก่อนหน้านี้เวลาที่มันเป็นโรคมันจะแดงเถือกนะครับและโรคขอบใบแห้งโรคใบไหม้แล้วก็โรคหัวงอกนะครับที่บานๆเฮาเอิ้นเนาะ
ค่ะ
เข่าลีบนะครับหักข้อห่วงตายดอกคาสมปิโรคนะครับเพราะว่าอย่างนั้นก็เราได้เห็นแต่มองนี่บ่มีภาพที่เฮาเห็นจึงคงจะขออนุญาตแพร่ให้เบิ่งแล้วความแตกต่างระหว่างสองแปลงนี่มาเห็นว่าจังไดอันนี้เขาเจ้าบ่เชื่อบ่หรือจังได
ค่ะ อันนี้เพิ่
เพิ่นบ่ทันพร้อมใส่
นก็ว่าเพิ่นบ่พร้อมใช้
ใช้ยาท้องตลาดเพิ่นใช้อยู่คือกันแต่ว่าเพิ่นใช้ยาท้องตลาดเพิ่นบ่ใช้ยาเรา
ใช้
โอ้เพิ่นใส่ยาตามท้องตลาดขวด100 กว่าบาท
เพิ่นบ่ใช้ จ้ะ ค่ะ
ก็ใส่อยู่เนาะแต่อันนี้คือความแตกต่างที่เราสามารถเห็นคุณแม่เดี๋ยวยางผ้าทีมงานเขาเข้าไปเบิ่งข้างในเลยว่า
ค่ะ
ทางนี้ไม่ใช้
นะครับ อันฝั่งนี้นะครับอันฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งที่ใช้สินค้าของ organellelife นะครับซึ่งฉีดพ่นด้วย M190 และซาคอนเพียงแค่2ครั้ง
หลุมเด้อมองอันนั้นถอยหลัง
ระวังหลุมมองนั่นเนาะแต่ว่าฝั่งนี้เขาฉีดยาขวดละ100 กว่าบาท นะครับเป็นยาตามท้องตลาดทั่วไปนะครับความสูงที่แตกต่างนะครับจำนวนห่วงจำนวนความสวยความงามโรคภัยไข้เจ็บสามารถเห็นได้ชัดเจน นะครับนี่คือบรรยากาศจากพื้นที่จริงนะครับที่อำเภอท่าบ่อเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
เชิญครับเชิญครับ